เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
รำลึก สี่สิบแปด ปี สิบสี่ ตุลา ทำบุญสามศาสนา ตัวแทนจากพรรคการเมือง กลุ่มการเมืองเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง งานรำลึก สี่สิบแปด ปี สิบสี่ ตุลา สองห้าหนึ่งหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงเช้ามีพิธีตักบาตรพระสงฆ์จำนวน สิบสี่ รูปบริเวณด้านหน้าอนุสรณ์สถาน พร้อมกับจัดพิธีกรรมสามศาสนาได้แก่ ศาสนาพุทธ คริสต์ และอิสลาม จากนั้นเวลา เก้านาฬิกามีพิธีวางพวงมาลาและกล่าวรำลึกถึงเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหนึ่งหก โดยมีนายอนุชานาคาศัย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นผู้แทนนายกรัฐมนตรี วางพวงมาลาและกล่าวสดุดีว่าเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคมมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อประวัติศาสตร์การเมืองไทย เป็นการยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยที่เป็นระบอบการปกครองที่ประชาชนมีอำนาจสูงสุดในนามนายกรัฐมนตรีขอไว้อาลัย ขอสรรเสริญอุดมการณ์อันมั่นคง และวีรกรรมในเหตุการณ์วันนั้น ย่อมเป็นภาพที่ชัดเจนอยู่ในจิตใจของประชาชน ขณะที่นายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์สมาชิกพรรคเพื่อไทยกล่าวสดุดีแทนผู้นำฝ่ายค้านว่าจากวันนั้นถึงวันนี้เผด็จการยังคงอยู่เพียงแต่เปลี่ยนรูปแบบไปก่อนจะนำผู้ร่วมงานยืนสงบนิ่งเพื่อรำลึกถึงผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคมและเมาส์ออร์แกนเพลงเพื่อมวลชนเรียกร้องรัฐบาลให้หยุดทำร้ายประชาชนก่อนจะให้ตะโกนปล่อยเพื่อนเรา บรรยากาศในงานคึกคักเหมือนทุกปีค่ะ มีตัวแทนจากพรรคการเมือง กลุ่มการเมือง ญาติของผู้เสียชีวิตทยอยเดินทางมาวางพวงมาลารำลึกตั้งแต่เช้า อาทินางสาวพันนิกาวานิชตัวแทนกลุ่มก้าวหน้า นายณัฐวุฒิบัวประทุมสสตัวแทนพรรคก้าวไกล นายราเมศรัตนชเวงตัวแทนพรรคประชาธิปัตย์ นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดตัวแทนพรรคเพื่อไทย ตัวแทนพรรคภูมิใจไทย ตัวแทนพรรคเสรีรวมไทย ตัวแทนนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาเป็นต้น ขณะที่นายกองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กำลังกล่าวสดุดีเพื่อรำลึกถึงวีรชนตัวแทนกลุ่มเสรีธรรมศาสตร์ป่วยก้าวหน้าและแสงโดมได้นำลำโพงเข้าไปในงานค่ะ พร้อมกล่าวตอบโต้แสดงความไม่พอใจต่อการกระทำขององค์การนักศึกษาที่เคยออกแถลงการณ์ห้ามไม่ให้จัดงานรำลึก สี่สิบห้า ปี หก ตุลาคม สองห้าหนึ่งเก้า ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ แต่กลับมาจัดงานรำลึกวีรชนในงาน สิบสี่ ตุลาคม ทำให้เกิดเหตุการณ์ชุลมุนขึ้นเล็กน้อย เนื่องจากกลุ่มทะลุฟ้าที่มาร่วมงานเข้ามาสมทบตะโกนด่าทอองค์การนักศึกษาค่ะ ต่อกันที่ศักดิ์สยามไม่ปิดประตูพรพิมลซบภูมิใจไทยบอกเพียงว่ายังค่ะ นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในฐานะเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยไม่ปฏิเสธกระแสข่าวว่านางสาวพรพิมลธรรมสารสสปทุมธานีที่ถูกขับจากพรรคเพื่อไทยปมโหวตสวนมติพรรคในการอภิปรายไม่ไว้วางใจในช่วงที่ผ่านมาได้เข้ามาสมัครสมาชิกพรรคภูมิใจไทยแล้วหรือไม่โดยนายศักดิ์สยามกล่าวสั้นๆพร้อมหัวเราะว่ายังค่ะ ปิดท้ายกันที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยฉีดวัคซีนไฟเซอร์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายวันนี้รอบสองอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า คน บรรยากาศนักเรียนจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายเข้าฉีดวัคซีนไฟเซอร์ในวันนี้ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนเซ็นทรัลลาดพร้าวตามการลงทะเบียนเข้ารับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์แยกเป็นนักเรียนชั้นม สี่ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาจำนวน สามร้อยเก้าสิบเจ็ด คน นักเรียนชั้นม ห้า เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาจำนวน สี่ร้อยสิบเก้า คน และนักเรียนชั้นม หก เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาจำนวน สามร้อยห้าสิบสาม คน รวมทั้งสิ้นที่มีการลงทะเบียนเข้าฉีดวัคซีนในวันนี้คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า คนค่ะโดยบรรยากาศทั่วไปเป็นไปด้วยความเรียบร้อยซึ่งการฉีดวัคซีนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยในวันนี้ถือว่าเป็นรอบที่สองหลังจากได้มีการฉีดรอบแรกไปแล้วจำนวนกว่า หนึ่งพัน คนในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งการแต่งกายของนักเรียนโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยในวันนี้ส่วนใหญ่สวมเสื้อสีชมพูฟ้าตามที่โรงเรียนได้แจ้งไว้ล่วงหน้าเพื่อความสะดวกต่อการดูแลและช่วยเหลืออำนวยความสะดวกในการดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆจากการสอบถามไปยังอาจารย์ที่มาดูแลความเรียบร้อยในวันนี้พบว่าการเร่งฉีดวัคซีนให้กับนักเรียนก็เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนในการเปิดภาคเรียนวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่พร้อมที่จะเข้ารับวัคซีนเพราะต้องการกลับไปเรียนในห้องเรียนร่วมกับเพื่อนๆมากกว่าเรียนออนไลน์ค่ะ จบการเสนอข่าว สิบสองนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.